วิธีการเปลี่ยนแผนเป็นแผนที่นอกเหนือจากแผนที่มีในระบบนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนสโมสรแล้วก็ลองใช้เป็นแผน default นะครับ เพราะว่าแต่ละสโมสรเนี่ยจะมีแผน default ที่แตกต่างกัน วิธีเข้ามาเปลี่ยนแผนทำยังไง ก็คือไปที่โค้ดนะครับ ไปที่โค้ด กดคำว่า change formation นะครับนี่ฮะ change formation จะเห็นว่าแผนที่ผมใช้อยู่เนี่ยไม่มีอยู่ในรูปแบบแผนที่เขาให้มานะ มีแค่ ห้า สาม สอง ไม่มี ห้า สอง สาม หลายคนอาจจะงงว่ามันมาจากไหน ให้เรากดคำว่า default นะครับ ปั๊บ จะเห็นว่าแผนเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้คือแผน default ของทีมฟอนตาเล่ครับ จะเป็น สี่ สาม สาม นะครับ สี่ สาม สาม อันนี้ก็ไม่แปลกใช่ไหม แต่ถ้าอยากได้แผนที่ผมใช้อย่างเงี้ย ห้า สอง สาม วิธีการทำก็คือผมจะเปลี่ยนสโมสรครับ อ่ะ ลองกลับมานะ ไปเปลี่ยนสโมสรกันก่อนเลยแล้วกันครับ จะใช้สโมสรนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้ตามนะแผนนี้นะ ก็มาที่ Extra นะครับ ไปที่ User Information แล้วก็ไปที่ Dream Team ขวาสุด แล้วก็ไปเลือกคำว่า Base Team นะครับ อ่า Base Team ปุ๊บ มันจะมีสโมสรที่มีแผนแปลกๆอยู่หลายสโมสรเหมือนกัน แต่ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่นแผนที่ผมใช้นะครับ เป็น ห้า สอง สาม ก็คือไปที่ South App South America นะครับ South America ปั๊บตรงนี้ปุ๊บ เลือกเป็น Other นะครับ Other อันนี้เลย ชึบ อ่า แล้วก็ไปเลือกบราซิล บราซิลเดอเปโลตัสนะฮะ อันนี้เลยฮะปั๊บเข้าไป อ่า แล้วเราก็ back กลับมาครับ back กลับไปเลย กลับไปที่แผนของเรานะครับ ไปที่ eFootball World นะ แล้วก็ไปที่ Game Plan แล้วก็เลือกที่โค้ดครับ เลือกที่โค้ดนะ จิ้มหน้าโค้ดไปหนึ่งที ปึ๊บ ไปที่ Change Formation เหมือนเดิมนะครับ Change Formation แล้วก็เลือก Default อีกสักทีหนึ่งปั๊บ จะเห็นว่าแผนเนี่ยเปลี่ยนกลับมาแล้วครับ เป็น ห้า สอง สาม นะครับ อันนี้คือแผนแต่ละสโมสรเป็น default ของแต่ละสโมสรนะครับ เป็นแผนแบบ แผนเขาเรียกอะไร แผนพื้นฐานของแต่ละสโมสรนะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็น ห้า สอง สาม มีแผนอื่นอีกนะ ใครอยากได้แผนอื่นเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกัน อย่างเช่นแผนพี่โลนนะ แผนพี่โลน อ่า แผนพี่โลน จากซีซั่นที่แล้วใครเคยใช้แผนพี่โลนจะเป็น อ่า สี่ หนึ่ง สาม สอง ครับ สี่ หนึ่ง สาม สอง อันนี้ต้องไปที่ Extra มั้ง แล้วก็ User Formation เหมือนกัน Dream Team นะครับ เปลี่ยนทีม แต่ผมจำไม่ได้ว่าแผนพี่โลนมันอยู่อันไหนอะดิ เดี๋ยวต้องหาก่อนนะ แผนพี่โลนนี่มัน เอ่อ ยุโรปปะ ยุโรปแล้วก็เป็น เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนนะ ยุโรป ยุโรป สเปน อ่ะ สเปน แล้วก็เป็น วีโก้ เอ บี นะครับ หรือว่าเซลตาวีโก้นะครับ ทีมนี้เลยครับ ลองดูนะ อ่า ดูฮะ รูปแบบแผนจะเปลี่ยนเป็นแบบไหนนะครับ มาดูกัน ชึบ อ่ากลับมาครับที่ eFootball World นะครับ แล้วก็ไปที่ My เอ้ยไม่ไปที่ Game Plan โอเค เราไปที่โค้ดอีกทีหนึ่ง Change Formation ไปที่ Default ครับปั๊บ นี่ครับ รูปแบบแผนนี้จะกลับมาแล้วครับ นี่จะเป็นแผนแบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ เป็นแผน default ของทีม Celta Vigo นะครับ อ่า มันก็จะเป็นปีก ปีกมันจะเป็น อาร์ เอ็ม เอฟ กับ แอล เอ็ม เอฟ ครับสองฝั่ง สามารถเปลี่ยนเป็น ซี เอ็ม เอฟ ได้นะ ก็ใครที่อยากใช้แผนแบบ แปลกๆนะครับ ที่ไม่มีอยู่ในตัว formation นะครับ ถ้าจะเห็นเนี่ยจะเห็นว่าไม่มีนะ สี่ หนึ่ง สาม สอง ในนี้ไม่มี มีแค่ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง นะครับ สี่ หนึ่ง สอง สาม อะไรเงี้ย ไม่มี สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับ ก็ใครอยากได้แผนแปลกๆ ก็ไปหาสโมสร เอ่อแล้วลองใช้เป็น default ดูครับว่ามันมันได้แผนแบบนี้หรือเปล่านะ ก็อันนี้เป็นเซลตาวีโก้นะครับ หรือว่าวีโก้ เอ บี นะ ก็ไปใช้กันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแผนพี่โลนภาคที่แล้วนะครับโลนซ่านะเซลตาวีโก้ครับผม
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ